สวัสดีครับวันนี้มีโน้ตบุ๊ก Acer NITRO 5 นะครับมาซ่อมอาการไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการซ่อมกันเลยนะครับ ครับผมอันนี้เป็นหน้าตาของบอร์ดนะครับ นี้ เดี๋ยวเรามาทำการซ่อมกันเลยนะครับ หลังจากตรวจเช็คแล้วนะครับ พบ IC ช็อตอยู่นะครับ ทำการเปลี่ยน IC เสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดพัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคน CPU การ์ดจอ VRAM เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ทำการประกอบเครื่องนะครับ เตรียม test หรือเข้า Windows ดูนะครับ
นี่หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมาเปิด test ดูว่าจะขึ้นภาพไหม นะครับ tester ดังแล้วนะครับ ภาพขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ test เข้า Windows กันนะครับ
หลังจากเปิดติดเข้า Windows ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาเช็ค driver นะครับ มาครบปกติไม่ติดเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป burn test การ์ดจอกันดูนะครับ หลังจากเปิด test การ์ดจอ burn การ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติดี เครื่องนี้ Acer NITRO 5 นะครับ มาการไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวส่งเครื่องให้ลูกค้ากลับไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจติดต่องานซ่อม สามารถทักแชทหรือ add ไลน์หรือเบอร์โทร ตามลิงก์ ข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ